แต่มันยาวมากนะ
มันหนุน
ลูกลูกก็ยี่
ล้มแต่หัว มันก็เอาหลังมันหนุนขึ้น
มันจะอยู่ตรงนั้น
แต่กองเนี้ยดึงออกได้ค่ะ
ร้องไหม ร้องประตูไว้ตะกี้เด็กน้อยมันเพิ่งจะปี๊ด นอนเพิ่งซักผ้าอยู่อะ
ตาดี
โอ้โหเฮ้ยโอ้ยบัง
โอ้นี่หมองูนี่งูอยู่งานจับมาแล้วครับปล่อยให้งู
นี่นี่มาจากโน่นเลยนี่นี่นี่
เออเห็นไหม
ไอ้นี่อยู่ยูทูบไงอยู่กับนิกอ่ะเนี่ยที่อยู่กับนิกอ่ะ
เออ
ที่อยู่กับนิกอ่ะ
เห็นไหมไปไปพวกเราเราไปซื้อไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนวะ
ไปไปซื้อ ไก่ เออหน้าขอตัวนี้ไปเลี้ยงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปเลย
ขอตัวนี้ไปเลี้ยง
เดี๋ยวถ่ายได้แข
ฝังฝังหลังรถไปปล่อยไม่ได้หรอ
ไม่เอา
เป็น เป็นสี
เปิดประตูเปิดประตูไว้ เล็กหรือใหญ่
จับออก
จับงูอย่างเดียวเหรออย่างอื่นไม่จับเหรอ
หน้าตาไม่ได้จับงูเก่งเนาะ
ไอเราก็ไม่เคยได้งู
ให้บอลมาเก็บเข้าเองแข ปิดประตูเก็บแน่นๆที่นี่
คิดไปประตู
ตอนแรกมันเข้ารถคันไหน
ใครอยู่บ้าน
กดอยู่
ครับ
แล้วทำไงอีก
กดอยู่ผมก็เอาไม้ ไปต่อต่อ
ไปต่อเออ
มันก็ออกไปนี่
อ่า
ออกไป
ออกไปนู่นลุงตกใจเนาะ
ครับ
ไปแล้วไปงู้นเลย
ครับ
แล้วจะไปเข้ารถใช่ไหม
ครับเข้ารถ
อืม แรกเห็นเห็นเห็นยังไง
มันขดอยู่ผมก็เอ๊ะอะไรวะ
คนอยู่ตรงไหนลุง
อันดำลายลายอยู่ข้างอัน
อยู่รถทางรถเก๋งเหรอ
ยังไม่ทันมารถเก๋งมันอยู่ข้างรั้ว
อืม อืมอืมแล้วไง
ผมก็ ส่องดูเอ๊ะอะไรวะลายลายดำดำ
อืม
ก็เลยไปหาไม้มาต่อต่อดู
อืม
มันก็เลียนออกมา
นี่
ผมก็วิ่ง
อ๋อเราก็กลัวสิกลัวเลย
หาเรียก หาเรียกครับหาเรียกกันห้องแถว
อืม
ไม่มีใครอยู่ กลับคืนมันก็มานี่ผมก็ไล่ไปเลยออกไป
ไม่ยอมออก
มันก็ไม่ยอมออกมันก็ไปรถเก๋ง
เออไปรถเก๋งแล้วไงอีก
ครับมันก็ขึ้นรถเก๋ง
อ่า
ขึ้นท้องมันบันก็ลง
ลง
ลงมาก็เลี้ย ตามบ้าน
เลยหน้าบ้านเขา
ครับ
เออ
ไปถึงตู้ซักผ้ามันก็
เข้าไปเลย
หันอวยกลับ หันอวยกลับมันก็เอาหัว ไปเดอะเดอะประตู
เข้าบ้าน อ๋อเปิดประตูเองได้
ครับ
เอาเอาหัวเปิดประตู
ครับ
ทำยังไง
บาดนั้นก็พอหัวเข้าได้มันก็
อ๋อมันเอาหัวเอาหัวดันหัวดัน
ปืน ครับบาดนี้มันก็โก่งหลังขึ้น
อืมอืม
ประตูก็ยุบ
อ๋อแล้วแล้วมันไปแล้วมันโด่งให้เปิดกระโปรงแล้วมันเข้าไป
ยุบขึ้น ครับ ครับ
อืมเข้าไปอยู่ด้านใน
ครับเข้าไปอยู่ด้านใน
แล้วแล้วบ้านนั้นเป็นบ้านบ้านบ้านใครอ่ะ
บ้านช่างบอย
ช่างบอยแล้วตอนนั้นช่างบอยอยู่ไหม
ไม่อยู่ไป
ไม่อยู่
ทำงาน
อ๋อแล้วแล้วลุงอยู่ในฐานะนี่อะไรดูแล
ดูแล
ดูแลอพาร์ตเมนต์นี่เนาะ
เป็นคนสวนครับ
อืมเป็นคนดูแลที่นี่
ครับ
อืมแล้วตอนแรกตอนแรกไปจับมันกลัวสิ
กลัว
ตกใจ
<laughs> ครับ
อืมมันอยู่ตรงไหนอยู่อยู่อยู่กลางข้างข้างข้างกำแพงเหรอ
ครั้งแรกก็ ไปจับเอาหางมันได้
อยู่ข้างกำแพงเหรอ
ก็ตกใจก็
อยู่อยู่ข้างกำแพง
ครับอยู่ข้างกำแพง
เลยมันเลยพอจับแล้วเรากลัว
ครับ
มันเลยเลยหนีมาเรื่อยๆอืม
มันก็เลื่อยออกมาเรื่อยๆ